นี่ป่ามาก
มิ้นท์ชาลิดา ป่ามากเลยเหรอ
เขานิสัยแมนมากเลยเขาเหมือนดาวี
อืมอืม
มากๆเลยอะทุกอย่างเลยเราแบบ ใช่เขาคือคนที่ น่ารักมากแต่รูปนี้เธอ เขาเลือกรูปนี้มาแกล้งเธอเหมือนกันนะ
อันไหนรูปไหนไหนขอดูหน่อย
มิน ทำไมแกมุ่งมั่นขนาดนี้ในรูปนี้มันดูมุ่งมั่นมาก
<laughs> สวยอยู่
อ๋อโอเค
โอ้อ๋อเป็นคนแบบคล้ายๆดาวิเหรอ
ทำไมมันจึ้งขนาดเนี้ยเออใช่ค่ะ
เป็นคนคล้ายๆกัน
ใช่เราสนิทกันตอนแรกคือเราอยู่คนละช่องใช่ป่ะคะมันไม่มีทางที่เราจะสนิทกันเลยเราก็ดันมาสนิทกันเพราะใช้ช่างแต่งหน้าคนเดียวกัน
จริงป่ะ
ใช่แล้วก็แต่งหน้าไปแล้วก็พูดถึงคนนั้นก็นี่พูดผ่านกันไปผ่านกันมา
ผ่านผ่านช่างแต่งหน้า
ช่างหน้าช่างหน้าไปเรื่อยๆสักแป๊บนึงก็เริ่มส่งข้อความเริ่มเออเริ่มมีคอมเมนต์ในออนไลน์คอมหากันบ้างแล้วก็นัดออกออกกำลังกายเพราะเป็นคนชอบออกกำลังกายเหมือนกันหลังจากนั้นก็ take off เลยค่ะ
หรอ
relationship ความเป็นเพื่อนก็ยาวนานมาถึงตอนนี้
โอ้ยเจ๋งจัง
ใช่ใช่ใช่
เออมันเริ่มมาจากช่างแต่งหน้าได้ไง
ใช่มันเริ่มมาจากช่างแต่งหน้า คือโซเชียลแบบ
นึกว่าอะไรแบบนี้มีแค่นกพิราบ
<laughs>
<laughs> ที่จะส่งสารอะไรอย่างนี้ได้
ใช่ใช่ใช่
อืม